ทุกคนจ้า หลังจากที่เราเก็บผลผลิตชุดเก่าเสร็จ เราก็มาลงชุดใหม่แล้วเด้อจ้า สวนครัวรอบนี้เราก็ปลูกเหมือนเดิมค่ะ ถั่วฝักยาว ต้นหอม
ยาว
มะเขือเทศ พริก
แซ่บเด้อต้น
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไปค่ะทุกคนไปชมกันเลย
ต้นหอมก็งาม ถั่วฝักยาวก็งาม รอบนี้ปลูกบักเขือเทศนำเด้ บักเขือเทศเฮ็ดช่องให้มัน เพราะว่าตอนมันออกหน่วยแล้วน่ะมันดกเกิน มันง่ามันหักทุกคน เบิ่งพริก สวนครัว เบิ่งพริกติล่ะ พริก แห้งแล้วบ่ค่อยมีน้ำทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นถั่วกำลังงาม ถั่วกับหอมแดง หอมแบ่งอ่ะทุกคน ฝั่งนี้จ้า เบิ่ง เฮ็ดข้างให้แล้ว นี่ หาบักถั่วแล้ว ทำข้างถั่วแล้ว นี่ฟักทองก็มาเด็ดยอดแล้วทุกคน ก็คือเราจะเอาเฉพาะลูกที่มันโอเค ม้วนบ่เอาเราก็เด็ดยอดเด็ด เด็ดดอกมัน ม้วนดอกบานๆนี่ก็เดี๋ยวมันก็ไอ้โรยราไป เดี๋ยวมันก็แห้งลง ทุกคนเด็ดยอดออกเด้ เด็ดยอดออกแล้วเห็นบ่เนี่ยจะเป็นนี่ แล้วก็เราจะได้ประมาณ อ่า ต้นละลูกสองลูกสามลูก ฟักทองนะ สวย เหมือนลูกเนี้ยก็เริ่มโตแล้วเห็นปะ ทุกคนเห็นไหม นี่จะขาม นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวก็จะเอาแนวมาล้องแล้วก็เอาแนวมาอันนี้คุ้มไว้ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณหน่วยสองหน่วยนี่แหละ ถ้าหน่วยใดมันมันมันบ่แข็งแรงอ่ะ มันก็จะเหี่ยวไป อันนั้นไป ถ้าเอาเฉพาะลูกที่แข็งแรงสุด ต้นละลูกสองลูกไปนี่แหละทุกคนเบิ่ง อันนี้ก็เป็นหนาน หนานผักหอมบัว แตงโมกับแตงไทย จ้าทุกคน เบิ่งหัวนี่ อันขนาดกับต้นหอมพวกนี้พอแล้ว แม่แม่เราจะเอาอันนั้นแล้ว แม่เราเซาอันนั้นแล้ว เราเซาบงแล้ว เราเซา เบิ่งเด็เด็มัดมันไว้มันนั่นหลาย เบิ่ง ดกมากพริกอ่ะ สวนพริก นี่จ้ะแต่ละต้น มีแต่ดกดกทั้งนั้นเลย นี่ ดู ดูจ้า